ไส้หวานไส้เค็ม ไส้เยลลี่ ทำไวมาก
ครับนี่ไส้เค็ม
ไส้เค็มนะครับ ชิ้นละสองบาทนี่กำลังน่ารักเลยนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตลอดถ่ายคลิป YouTube นะครับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่ร้านขนมโตเกียวนะฮะพิกัดถนนคนเดินหน้าห้าง ซี เค พลาซ่าปลวกแดงระยองนะครับ ร้านนี้นะครับผมขายแค่ชิ้นละสองบาทนะฮะ หากินยากมากนะครับนะครับไม่ค่อยมีคนทำนะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับว่าเขา มีไส้อะไรบ้างนะครับ นะ มีไส้หวานไส้เค็ม ไส้เยลลี่นะฮะ ชิ้นละสองบาทนะครับ แม่ค้าก็กำลังทำอยู่เลยนะครับสวัสดีครับพี่
ครับผม
พี่ชื่ออะไรนะครับ
หนึ่งครับ
พี่หนึ่งนะครับผมแล้วพี่ชื่ออะไรนะ
เปรี้ยวจ้า
พี่เพียวนะ
เปรี้ยว
เปียวนะฮะอ่าครับผมร้านนี้ก็ขายอยู่ที่หน้าห้างซีเคนะครับผมนะขายขายทุกวันไหมครับพี่
ขายศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผม ขายตั้งแต่กี่โมงครับพี่
แต่สิบโมงถึงสองทุ่มครับ
สิบตั้งแต่สิบโมงเลยนะถึงสองทุ่มนะฮะโอ้โหครับผม
ใช่เลยครับ
ชิ้นละสองบาทนะครับผมหากินยากมากนะฮะที่แต่ที่นี่มีนะครับ มีทั้งหมดมีกี่ไส้นะมีสามไส้นะฮะ ครับผม นี่ขายดีนะครับร้านนี้นะฮะ ชิ้นละสองบาทจิ๋วน่ารักนะฮะกำลังกำลังพอดีเลยนะครับ ตอนที่พี่เอาลงเตานี่ไม่ไม่เล็กนะครับใหญ่นะ ใหญ่อยู่นะครับ ขายดีนะฮะร้านนี้นะครับ ถ้าเป็นวันอื่นนี่ขายขายไหมครับ อ๋อ
ขายอยู่ที่ตลาดสดเหรอครับ
ตลาดสดนะฮะ ที่ไหนครับตลาดสดที่ไหน
ตลาดสดฝั่งนู้นนะครับ
ฝั่งฝั่งนู้นนะอ๋อครับผม แต่ถ้าเป็น ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะขายอยู่ที่ตรงตรงนี้นะครับตรงที่หน้าห้างนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับตรงไหนนะตรงที่นี้เลยนะฮะ ตรงหน้า ลานน้ำพุเลยนะครับ
ใช่เลยครับ เท่าไหร่ดีครับ นะครับ
ชิ้นละสองบาทนี่ฮะ กินง่ายขายดีนะครับ
โนไต้หวัน
ออกไปแล้วนะครับ สี่สิบบาทตัวนี้เป็นไส้อะไรนะพี่
ไส้หวานครับ
ตัวนี้เป็นไส้หวานนะฮะ ไส้ไหนขายดีสุดครับ
ก็มันแล้วแต่ลูกค้าชอบอะครับพอๆกันนะพี่
แล้ว แล้วแต่ลูกค้าพอๆกันเลยนะครับ อ๋อ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับแต่ว่าขายดีทุกทุกไส้ทุกหน้าเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้คือเป็นแป้งนี่คือสูตรเราเลยใช่ไหม
ครับผม
ทำเอง
ครับผม มีขายสูตรขายแฟรนไชส์อะไรไหมครับบอกได้นะ
ไม่มีนะคะ
ไม่มีเนาะ ขายที่หน้าร้านอย่างเดียวนะครับ ท่านผู้ชมนะฮะแวะมาอุดหนุนได้นะ ทำไวมากครับแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
อันนี้ไส้หวาน
ตัวนี้เป็นไส้หวานนะครับ เดี๋ยวผมเห็นมีไข่นกกระทาด้วยนะครับถ้าเป็นไข่นกกระทานี่จะเป็นไส้ไส้อะไรพี่
เป็นแผ่นใหญ่อ่ะ
ไส้เค็มเป็นแผ่นใหญ่ครับ
อ๋อเป็นแผ่นใหญ่นะครับผม
แผ่นเล็กแผ่นใหญ่ก็มีแล้วแต่
อ๋อนี่นะฮะมีแผ่นใหญ่เขาพี่ก็มีให้ด้วยนะราคาสิบห้าบาทแล้วก็พิเศษคือยี่สิบบาทนะครับ นี่นะเป็นรถพ่วงข้างนะครับผมนะร้านเล็กนะครับผมแต่ว่า ราคายอดขายไม่เล็กนะฮะขายดีนะครับ อืม ตั้งแต่สิบโมงมานี่คือทำไม่ได้หยุดเลยใช่ไหมครับ <laughs> เพราะว่าที่ตรงนี้จะเป็นที่หน้าห้างนะครับคนเดินผ่านตลอดนะครับ ที่เขาบอก ขายดีทุกหน้าขายดีทุกไส้เลยนะครับ ก็แวะมาอุดหนุนได้นะฮะ ชิ้นละสองบาทนี้ ยังมีนะครับทุกวันนี้นะครับ ที่นี่น่าจะมีร้านเดียวเลยเนาะพี่เนาะ
ร้านเดียว
มีร้านเดียวเลยนะครับ นะสีสวยมากครับไส้หวานนะครับ ครั้งหนึ่งนี่คือทำได้กี่แผ่นครับพี่ต่อเตา
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแผ่น
ประมาณยี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดแผ่นนะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันนะครับ ทำไวมาก
เป็นอะไรดีครับ มีหวานกับเค็มครับ
วันนี้มีหวานเค็มนะลูกค้า
เอาเล็กหรือใหญ่ครับ
เอาหวานยี่สิบเค็มยี่สิบ
แยกหรือรวมดีครับ
อ๋อ นี่นะครับผม ขายดีครับ หวานยี่สิบเค็มยี่สิบรวมไปเลยนะฮะ
ครับ
ทำไม่ได้หยุดนะฮะทำตลอด <laughs> อันนี้เป็นเป็นไส้เค็มนะพี่เนาะ
ครับนี่ไส้เค็ม
ไส้เค็มนะครับ ชิ้นละสองบาทนี่กำลังน่ารักเลยนะครับ
ลูกค้ารับเลยจ้า เอาไส้หวาน เท่าไหร่ดีคะ
ยี่สิบ
สี่สิบนะ
ไส้หวานสี่สิบบาทโอ้โห ขายดีหยิบแทบไม่ทัน <laughs>
อ่าฮะ
นี่จะหมดอีกแล้วนะครับที่หน้าร้านนะตอนนี้นะที่ทำขึ้นมานะครับ ของกินเล่นนะครับเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะฮะ
ครับ มีหวานเค็มครับ ครับ โทษทีนะครับลูกค้า นี่ไหม ห้าสิบบาทครับ ครับ
ถ้าเป็นที่นี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์พอจะบอกได้ไหมครับเราลงแป้งวันละกี่กิโลครับที่นี่
วันละประมาณ เจ็ดแปดโลครับ
เจ็ดแปดกิโลนะโอ้โหครับผม ไม่ธรรมดานะ ไส้เค็มก็จะมีหมูสับแล้วก็มีไส้กรอกนะครับผมใช่ไหมพี่ไส้กรอกป่ะ ไส้กรอกนะฮะ นี่นะครับผมแป๊บเดียวนะครับ ทำแป๊บเดียว เสร็จแล้ว โอเคครับพี่ขอบคุณมากนะครับผม
ครับผมครับ
ขนมโตเกียวสองบาทนะครับ ที่หน้าห้าง ซี เค พลาซ่าปลวกแดงระยองครับโอเคนะครับคลิปนี้นะครับผมตลอนถ่ายคลิปก็ขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม